สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
เพราะว่าทหารมาใช้เพียวแล้วจะประหยัดเงินลงมาพอแค่นี้ลุงก็ได้กำไรแล้ว
แบ่งเขา
ไปซีขนาดนี้ก็นับว่าดกมากแล้ว
โอ้โห
ก็มาถามบางทีเราก็หวงเทคนิคของเรา
20 ตันนี่คิดเป็นเงินเท่าไหร่คะคุณลุง
ประมาณ3 ล้าน
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ย
คุณผู้ชมขาวันนี้พี่เชอรี่เขาพาคุณผู้ชมมาบุกถึงสวนทุเรียนจังหวัดระยอง ไปถูกที่ถูกเวลา เจ้าของสวนเขากำลังตัดทุเรียนกันอยู่พอดีเลยค่ะ รายได้เขาจะงามขนาดไหน ตามพี่เชอรี่ไปเลยดีกว่าค่ะ ตอนเคล็ดลับทุเรียนเงินล้าน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเชอรี่ค่ะ แล้วก็รายการเกษตรเพียวเพียวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ โอ้โห นี่เลยค่ะ อยู่ท่ามกลางสวนทุเรียนแบบนี้ เดี๋ยวไปตามหาเจ้าของสวนกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเจ้าของสวนอยู่ที่ไหนนะ อยากรู้แล้วอะว่า ก่อนหน้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตามเชอรี่มาเลยค่ะ ไปเลย อยู่ไหนนะคุณลุงอยู่ตรงไหน เอ๊ะมีใครยืนยิ้มอยู่ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้าไปทักกันเลยดีกว่าค่ะคุณ โอ้ใช่ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราเจอแล้วค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
คุณลุงปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างคะ
หมอนทองก็กระดุมไว้
โอ
แค่ 2,000 2 อย่าง
้ สองพันสองอย่างเนาะ
2 อย่าง ฮะ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ คุณลุงขาที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวสวนทุเรียนแห่งนี้มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ไอ้ปัญหาไม่มีเปลืองเงินอย่างเดียวเพราะว่าทหารมาใช้เพียวแล้วจะประหยัดเงินลงมา
โอ้โหเดี๋ยวนะปัญ
มันแบบนั้น
หาหลักๆนี่คือเปลืองเงินเปลืองยังไงบ้างคะไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะ
มันเปลืองเพราะว่าเราใช้ตัวอื่นต้องใช้หลายอย่างบวกกันนะ ใช่มันต้องใช้ 2-3 อย่างบวกกันแล้วมาคิดอ่ะเป็นถังละ1,000 ลิตรน่ะ
โอ้โห
มันจะ ถังมันเป็นพันบาทอย่างเงี้ยถ้าเรามาใช้ตัวนี้มันไม่ถึง
อืมก็คือ
ก็เลยมาทดลอง 2-3 ปีมาเนี่ยมาทดลองก็เลยมันดีก็เลยใช้ต่อเนื่องมา
อ๋อก็คือเริ่มเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ว่ามันเยอะเพราะว่าต้องซื้อหลายตัว
มันแบบนั้น ใช่
หลังแล้วเดี๋ยวนะคุณ
มันต้องซื้อหลายตัวมาผสมกันเข้า
อืม
ถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วแมลงมันก็น้อยลงไปหน่อยด้วยพูดง่ายๆถ้าเราสังเกตนะ
ค่ะ
ถ้ายาทุเรียนเล็กผมลองวันนั้น ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงจะใช้เพียวผงกับเพียวเอ็ก
ค่ะ
แทนเป็นตัวฆ่าแมลงไป ก็มาแล้วก็มาฉีดมาได้
อ๋อ
2-3 งวดใช่
แต่ว่าก็คือในเรื่องของหลักๆเนี่ยอย่างที่คุณลุงบอกค่ะ
คือใบเบยดีเราฉีดมาต่อเนื่องนะ7 วันฉีดหน7 วันฉีดครั้งเนี่ยใบมันจะดี
อืม
ใบได้ผลคือว่าใบใหญ่ใบ มันดีอ่ะ
อ๋อนี่เลยก็คือเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณลุงเนาะ
ใช่ ฮะ
แล้วในเรื่องของอย่างที่คุณลุงบอกค่ะว่าอันดับแรกเลยอย่างที่เราคุยกันตอนต้นก็คือหลักๆเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เลยลองมาใช้ผลิตภัณฑ์เพียวดูแล้วคุณลุงรู้จักผลิตภัณฑ์เพียวได้ยังไง
ใช่ กดในไลน์กดในอะไรดูเอา
โอ้ โห
ใช่
ทันสมัยมากนะแล้วตัดสินใจนานไหมคะหลังจากที่ดูไปเนี่ยในไลน์ใช่ไหมคะคุณลุงแล้วแบบนานไหมว่าเอ๊ะ
มัน ไม่นานเนาะเพราะเราต้องการจะมาทดลองอ่ะมันต้องใช้ว่าคือว่าพอเราใช้ตัวนี้ต้องยึดใช้อย่างอื่นทั้งหมด
อื ม อ๋อ
ไม่เราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ แค่นั้นเอง
ค่ะ แค่นั้นเองก็คือหลักๆเลยพอเจอปุ๊บเห็นปุ๊บตัดสินใจแล้วว่าจะลองเพียวแล้วล่ะก็คือตัดสินใจเลย
ใช่ตัวนั้นเราต้องยึดทั้งหมด
อืมเดี๋ยวนะแล้วของคุณลุงตรงที่เรายืนอยู่กันเนี่ยค่ะทั้งหมดนี่กี่ไร่คะ
ไอ้เรื่อง ไอ้ตรงนี้20
20ไร่โอ้โหเดี๋ยวนะคุณลุงค่ะ20ไร่นะอย่างที่คุณลุงบอกว่าถ้าเกิด20ไร่ก่อนหน้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เพียวอะค่ะก็คือมันต้องใช้หลายตัวใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเวลาใช้อย่างเงี้ย20ไร่นี่รวมเบ็ดเสร็จแล้วคุณลุงต้องใช้
20 ไร่นี่ผมใช้อยู่ประมาณ10 ซอง
อืมก็คือ
ใช้แค่10 ซอง
ใช้เพียวแค่ 10 ซอง
มันมาแค่ 10 ซองถังครึ่ง1,500 ลิตร
โอ้ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะคุณลุงใช้เพียวอะไรบ้าง
ก็ถ้าฉีดในแบบนี้ผมจะไม่ใช้เพียวเอ็ก
อืม
เพียวผงเพียวนั่นอย่างเดียว
อ๋อก็คือเป็นเพียวผงบำรุงอย่างเดียวใช่ไหมคะได้ข่าวมาว่าคุณลุงมีเทคนิคเฉพาะตัวด้วยในการฉีดทุเรียนหนูอยากจะทราบแล้วล่ะเขาเรียกว่าแบ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเผื่อผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้เอาไปใช้บ้างคุณลุงมีเทคนิคยังไงบ้างในการฉีดไหนแบ่งให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ ก็ช่วง ถ้าเราฉีดต่อเนื่องไปทำใบเนี่ยเราพยายามทรายอย่าไปกลัวมันมากถ้าเราจะดึงใบให้มันออกไวเนี่ยเช่นตัดลูกพับเดี๋ยวลองฉีดแล้ว
อืม
ฉีดเลยดึงใบดึงให้ใบอ่อนออก
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยึดเอาเราจะใช้ต่อเนื่องทุก7 วันน่ะ ไปดูงวดสุดท้าย ที่เราจะโฉบสาร
อ๋อ อ๋อก็คือเทคนิ
ใช่
คถ้าเกิดว่า
พอมันได้2
ช่วง
ใบแล้วเราจะฉีดโฉบสารเนี่ยเราต้องยึดมันสักนิดก่อน
ค่ะ อืมก็คือวิธีการของคุณลุงก็คือถ้าช่วงนี้เนี่ยเราต้องการเหมือนกับเน้นใบ
ต้องทำใบ
ต้องทำใบนะ
ฮะ ทำใบบำรุงต้นบำรุงอะไรให้พร้อมไปเลยคู่กันไป
อืม คู่กันไปเลย
ก็ปุ๋ยทางดินเราก็ปุ๋ยทางดินเราก็ใส่น้อยหน่อยมันน้อยลงมาปุ๋ยง่ายประหยัดน้อยลงมา
อืม ก็คือ
พอเราฉีดปั๊บมันก็ลงมาดินห้อยตกมา
อ๋อ
กระจายในดินก็ได้กินทางรากไป
มันก็ได้ครบเนาะเพราะว่าเราฉีดใบเสร็จพอมันลงมามันก็อยู่ที่ดินเรียบร้อยเลยเนาะ
ใช่ถ้าเราฉีดโซกก็ลงมาอยู่ที่ดิน
โอ้โห คุณลุงเขามีเคล็ดลับเยอะจริงๆเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเพียวนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเคล็ดลับนี้รู้กันเฉพาะชาวเกษตรนิวเท่านั้นนะคะ
แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการติดดอกอะค่ะคุณลุงคะ
ติดดอกช่วงนั้นเราจะต้องยึดพลามันเริ่มมาดอกกายบานเพราะว่าเราต้องยึดนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ยึดปั๊บถ้าเราไปอัดฮอร์โมนจัดดอกมันจะกลาง
อ
ดอกมันกืลางแล้วผ่าติดลูกยากเพราะเรา
ม
น้ำเราต้องอ่อยลงมาด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเราไปอัดฮอร์โมนอัดตัวนี้ไปทำให้ดอกกลางถ้าเดี๋ยวพลามันบานเสร็จแล้วขึ้นลูก ค่อยฉีด
ค่อยฉีดอีกทีหนึ่งนะ
ต่อ และแล้วก็ต่อเนื่องไปทุก7 วัน
โอ้ก็คือ
จนกว่าจะตัด
โอ้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคแมลงเหนียวหนูสงสัยว่าอย่างทุเรียนเนี่ยหลักๆเลยอะค่ะคุณลุงคะ
มันก็
ปัญหา
ถ้าอาหารมันดีใบสมบูรณ์โรคมันก็มายากหน่อย
อืม แล้วอย่างพวกเพลี้ยอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณลุง
มัน เพี้ยเราก็ต้องใช้มาถึงเวลาใบอ่อนถึงค่อยใช้
นะคุณลุงคะลองอธิบายแบบพอให้เห็นภาพหน่อยค่ะว่าปกติอะอย่างในส่วนของถ้าเกิดว่าต้องการในส่วนของช่วงที่ต้องการใบ
ใช่
คุณลุงใช้สัดส่วนอัตราส่วนเท่าไหร่ยังไงบ้างต่อน้ำเท่าไหร่
ก็1,000 ลิตรอะขั้นต่ำต้องเป็นถึง7 ซอง 8 ซองได้ยังดี
7 ซองถึง 8ซอง
ถ้าเราจะเอาไวก็ใช้ถึง8 ซองฮะ
อืม
ถ้าเอาไวก็ใช้8 ซองเลยดึงใบเพื่อดึงใบดึงเอาใบอ่อนให้แตกมาให้ได้ ถ้าใบอ่อนแตกมาปั๊บก็
ค่ะ
แล้วหนสองเราก็ใช้ฆ่าแมลงบวกไปก็เลย
บวกไปเพิ่มไปเลยนะคะ
ใช่ เราไม่ต้องไปเสียเวลา2 หน
อืม
แม่ วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก แถมประหยัดอีกด้วยนะคะคุณลุง เรียกได้ว่าทุเรียนในสวนคุณลุงทั้งลูกใหญ่ ลูกดก แถมเพลี้ยไฟไรแดงไม่มีมากวนใจ ที่ได้ผลดีขนาดนี้ก็คือเพียวนั่นเองค่ะ ที่มาเป็นเพื่อนคู่ใจ
โอ้เดี๋ยวนะของคุณลุงเนี่ยเท่าที่ทราบมาคุณลุงเริ่มใช้ประมาณปี64ป่ะใช่ไหมปีที่แล้วเอง
ใช่ ไม่ใช่ตอนนั้นผมว่าปันหลานมา
อ๋อ
ผมว่าได้มาปันเขามาทีละ50 ซอง 100 ซองให้เขาสั่งมาเพื่อ
อ๋อ
แล้วมา เอ๊ะเราก็เลย
สั่งเอง
สั่งเองเลย
ก็คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือก่อนหน้าที่จะเริ่มมาสั่งเองเนี่ยก็ปันของหลานมาใช่ไหมแล้วก็พอเสร็จปุ๊บอ่ะ
ใช่
อุ๊ยพอใช้แล้วเริ่มคิดยังไงอะคะคุณลุงขาถึงแบบเฮ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวเราต้องมาสั่งเองแล้วอะไรแบบเนี้ย
ก็เปล่าอะเราได้ส่วนลดส่วนอะไร
อ๋อ
<laughs> ได้ส่วนของแถมอ่ะ
<laughs> แบบนี้นี่เองใช่ไหม
ใช่มาเรามาบวกลบคูณหารถ้าเราสั่งเยอะเราก็ลดต้นทุนไปเยอะอย่างเงี้ย
ก็แน่นอนละค่ะ เป็นใครก็ต้องชอบโปรโมชั่นกันทั้งนั้น ยิ่งถ้าได้ส่วนลดเยอะและของแถมเยอะๆเนี่ย ถูกใจเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนอย่างเรา จริงไหมคะคุณลุง
ทราบมาว่าอย่างที่เมื่อสักครู่ให้
บางคนอ่ะเขามาปั่นผมเอาเขาแค่200 เพราะมันถูกอ่ะ บอกแค่นี้ลุงก็ได้กำไรแล้วบอกแค่นี้ลุงก็ได้กำไรแล้ว
แบ่งเขา แบ่ง นี่เพราะว่าอย่างที่ทราบมาก็คือเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเทคนิควิธีการใช้วิธีการผสมของคุณลุงก็แบ่งปันกันคุณลุงหาแล้วหลังจากที่ลงทุนไปเปลี่ยนมาเป็นใช้เพียวเนี่ยในเรื่องของลดต้นทุนเนี่ยมันช่วยลดไปได้เยอะไหมอ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบ 20ไร่อย่างเงี้ย
นะ มันก็เยอะหน่อยอ่ะเพราะว่าหนึ่ง ใบเราดีเราก็มันก็ทำให้ใบสมบูรณ์แล้วก็ลดต้นทุนไอ้ค่า ไอ้ยาลายาอะไรก็น้อยลง เพราะ
คุณลองบอกเป็นตัวเลขได้ไหมมันลดไปแบบให้เห็นเลยเห็นภาพชัดๆ
ก็พันละก็ ผมตีว่า1,000 ลิตรก็จะลดส่วนประมาณ1,000 ลิตรต้องใช้ต้นทุนจะลดลงมาจากเราใช้อยู่ตรงนี้7ตัวนั้นเป็นพัน เราก็ลดมาถังละ300แน่ๆ1,000 ลิตรอ่ะ
จ้ะก็คือ1,000 ลิตรลดลงมาแน่ๆที่เห็นเลยคือ300เนาะ
ใช่แล้ววันไหลถังขึ้นมามันก็เป็นเงินเยอะหน่อย
มันก็คูณเป็นเงินเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอย่างพวกค่าปุ๋ยอะคะคุณลุง ลดไหม
ไอ้ปุ๋ยอะไร ไอ้ปุ๋ยมันก็ลด
คุณลุงคะก่อนหน้าที่หนูจะมาเนี่ยได้ข่าวว่าคุณลุงตัดไปแล้วอยู่ที่1สวน คราวที่แล้วตัดไปนี่กี่ไร่คะสวนนู้น
แปลงนั้น10 กว่าไร่
10 กว่าไร่ได้กี่ตัน
ก็ ชุดแรกก็เยอะหน่อย20 ตัน
20 ตันนี่คิดเป็นเงินเท่าไหร่คะคุณลุง
ประมาณ3 ล้านประมาณ3 ล้าน
3 ล้านโอ้โห แล้วส่วนที่เรายืนอยู่นี่จะตัดวันไหนคะเนี่ย
วันนี้แหละ
วันนี้
เดี๋ยวรอบบ่าย
รอบบ่ายตัดโอ้โห
ตัด
เห็นแล้วอยากจะดูแล้วค่ะว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้างคุณลุงพาหนูไปดูอยากรู้ว่าลูกมันใหญ่มันสวยขนาดไหนนะคุณลุง
ลองชมเลยอ้าวชมดูอ้าวแหวกชมดู
โอ้ ว้าว
อ้าวชมดูซะ
สวยมากดกมากอันนี้คือดกเรียกว่าดกไหมคุณลุง
ปีสี่ขนาดนี้ก็นับว่าดกมากแล้วแค่ปี
โอ้โหแล้วค่ะ
4 ปีก็2 เดือน
อ๋อ อายุเขา
ไม่ อายุมันน้อยจัด ตามหลักก็จะทำอายุเกณฑ์5 ปีถึงค่อยเอาลูก
อ๋อ แต่ของเราได้ก่อน <laughs> เอาก่อนเนาะ
ได้เอาก่อนเอาตังก่อนเอาตังก่อน
แล้ววันนี้ช่วงบ่ายจะตัดอะค่ะคุณลุงคะกะว่าเนี่ยวันนี้ได้สักเท่าไหร่
วันนี้ได้ไม่ถึง10 ตัน เพราะมันตัดได้ยังไม่หมด เลือกตัดเอาเป็นต้น
อ๋อก็คือเฉพาะเป็นบางต้นแต่เฉพาะบางต้นก็ประมาณ10
ใช่เป็นบางต้น
ตันแล้วคิดว่า10 ตันประมาณ10 ตันนี่จะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
10 ตันกติว่าล้านเศษ
โอ้โห ไม่ยิ้มเนี่ยคุณลุงแล้วเดี๋ยววันนี้มีให้หนูกลับไปชิมที่บ้านบ้างไหม อยากชิมว่ารสชาติมันจะหวานหอมขนาดไหนทุเรียนระยอง
อ๋อพอมี
เย้ พอมีคุณลุงขาเดี๋ยวโหสถานที่แบบว่ากว้างมากมีพันหมอนทองแล้วก็กระดุมใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ฮะ
คุณลุงพาหนูไปเดินชมให้ทั่วๆหน่อยสิหนูอยากเห็นมากเลยบรรยากาศก็ดีดีค่ะคุณลุงค่ะ
เอา ไป
นำหนูไปเลย
มา
โหบรรยากาศดีมากเลย ฝนตกทุกวันไหมคะเนี่ย
ไม่ทุกวัน
ทุเรียนก็ดก ปุ๋ยก็ลด รายได้ก็ดี นอนนับเงินอยู่บ้านกันแบบชิวๆ จริงไหมคะคุณลุง ช่วงหน้าเราไปดูผลผลิตที่ตัดเสร็จแล้วกันดีกว่า ว่ามันจะเยอะขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ
ใช้ยี่ห้ออื่น มันแพงต้นทุน เพราะฉะนั้นถามว่าใช้ปุ๋ยอะไร
ค่ะ
ถามไม่หมดแหละ
อุบไว้ใช่ไหมอุบไว้ใช่ไหม
ใช่
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ลองดูแล้วจะรู้หัวใหญ่ดี ใช้มาถูกทางตัวอื่นไม่ถูกใจหลังจากฉีดไปอาทิตย์นี้ใบจะเขียวขึ้นเขียวเข้มใบมันจะเขียวแล้วไม่ค่อยร่นยอดไปเร็วต้นจะอวบใหญ่พอต้นใหญ่ต้นเตี้ยมันจะลงพื้นทำให้หัวใหญ่ขึ้นก่อนนี่เพลี้ยเยอะถ้าฉีดเพียวไปเพลี้ยจะไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีแมลงกวนปุ๋ยเคมีปีนี้ไม่ใส่ละถ้าฉีดเพียวไปก็ดูจะใบมันจะเขียวดูมันงามแล้วก็ไม่ต้องใส่ทับใจไม่หรอกเพราะใช้มาแล้วเห็นผลยืนยัน
ให้เพียวกี่คะแนน
ให้ 10เลยครับทดลองใช้ดูจะแนะนำข้างๆไร่ให้เขาใช้กันมีเงินน้อยก็ใช้ได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02 104 9999 087 754 9999 หรือ Line @เกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
สุดยอดจริงๆเพียวเนี่ยสุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียว
โอ้ยเรามาได้เวลาพอดิบพอดี ได้มาเจอเถ้าแก่สวนทุเรียนกันถึงที่ขนาดนี้ ทีมงานถึงกับอิ่มหนำสำราญ ได้ทานทุเรียนเกรดเอรสชาติหวานมันกันถึงหน้าสวนกันเลยล่ะค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ กลับมาพบกันในช่วงเบรกที่ 2 ตอนนี้อยู่ท่ามกลางภูเขาทุเรียนค่ะกลิ่นหอมมากและที่สำคัญนี่เลยค่ะเพิ่งมาลงอีกหนึ่งคันรถกระบะนะ ตอนนี้ค่ะสงสัยแล้วล่ะว่า วิธีการดูทุเรียนค่ะ คุณลุงค่ะ ต้องดูยังไงถึงจะรู้ว่า โอ้ลูกนี้นะมันสวยมันดี มีเทคนิคยังไงคะคุณลุง นะมีอมยิ้ม
<laughs> มีเทคนิคยังไงตอบ ก็ต้องดูแลมันอ่ะ
ต้องดูแล
ใช่ ทำ
ดูแลยังไงบ้าง
มันต้องลงทุนต้องใช้ ก็ฉีดบ่อยๆเอา
ค่ะ แล้วหลังจาก
ใช้เพียวใช้
ค่ะ แต่มันก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนไปใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ฮะมันก็ลดต้นทุนไปหน่อย
แล้วอย่างที่คุณลุงใช้ค่ะอย่างใช้เพียวผงเพียวเอ็กเป็นหลักๆใช่ไหมคะพอใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะคุณลุงมันเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ก็ใบมันก็ต้องเขียวใบก็ต้องเข้มขึ้นมา
อืม
ใช่เราต้องดูว่าเริ่มแรกเราต้องดูว่าใบเราจะดีไหมใบโตไหมแตกมาชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
แตกมาใบดีไหม
อ๋อ แล้วพอเห็นแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
เรา ก็ ฉีดต่อเนื่องไปทีนี้ ทุก 7 วัน
อืม ค่ะ
ใช่ช่วงเราทำใบเราต้องฉีดทุก7 วัน
ก็คือเป็นเทคนิคเนาะถ้าเกิดว่าเราต้องการทำใบ
ต้องการใบดีก็ลูกดีอ่ะถ้าใบไม่ดีลูกไม่ดี
อ๋อ เทคนิค
ทุเรียนอ่ะฮะ
เทคนิคเนาะเทคนิค
ถ้า ใบเยอะก็ลูกดีอ่ะ
อ๋อจริงเหรอหนูนึกว่าแบบว่าใบน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาดี
ไม่ใช่ใบน้อยไม่ได้
อืม
นี่ถ้าใบน้อยมันจะออกมาลูกแบบนี้จ้ะน้อย
อ๋ออันนี้คือถ้าใบน้อยจะเป็นแบบนี้
ใช่ ใบน้อย ใช่ใช่
แต่แล้วถ้าเกิดว่าใบเยอะลูกมันจะเป็นยังไงอะคะคุณลุง
ถ้าใบเยอะลูกมันจะออกมาไซส์4 5 6
อ๋ออยู่ก็คือตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยอะอย่างสมมติว่าอย่างหนูเนี่ยเป็นผู้บริโภคใช่ไหมอย่างเวลาที่เราจะไปซื้อทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงก็อยากจะทราบว่าวิธีการดูทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเวลาที่คุณลุงขายอย่างเงี้ย ดูแบบไหนก็คือน้ำหนักต้องไม่เกินเท่าไหร่มันจะถึงขายได้ราคาดีหรืออย่างเงี้ยค่ะคุณลุง
อยู่ในเกณฑ์2 โลขึ้นไป
อืม
2 ไปถึง6 โล
2 ถึง 6 โลแล้วถ้าเกินกว่านั้นนะคะ
ใช่ เกินวันนั้นก็ราคาก็ถูกลงมา
อ๋อ
เพราะเขาเรียกว่าสายใยจัมโบ้
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องประมาณ2 ถึง 6 กิโล
2 ถึง
จะ
6 โล
กำลังดีแล้วที่อยู่ข้างหน้าคุณลุงนี่คืออยู่ในเกณฑ์
อย่างนี้แต่ไซส์หมด
ได้หมดเลย
อย่างนี้ราคาดีหมด
อืม
เนี่ยชุดได้ไซส์เข่งเนี่ยราคาดีหมด
อันเนี้ยก็คือดีหมดเลยตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะ
อืมแล้ว
ราคาดีหมดเลยอยู่ที่อยู่เข่งเนี่ย
ก็คืออันนี้เนี่ยเกณฑ์มาตรฐานก็คืออยู่ที่2 ถึง 6 กิโลนะคะ
2 ถึง 6 โล
คุณ ค่ะคุณลุงคะชูโอ้โหเนี่ยนี่เดี๋ยวหนูชูให้ดู โอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วมันมี
เนี่ย
เนี่ยค่ะคุณลุง
โอ้เนี่ยเนื้อทางนั้นนะอย่างนี้เปลือกบาง
แล้วอย่างนี้ก็อ๋อ
นี่ เปลือกบางกรีดปั๊บก็ถึงเนื้อเลย
เรารู้ได้ยังไงว่าเปลือกมันบาง
เปลือกบางเพราะว่า มันเปรียบเทียบกันนะหนามละเอียดหนามแบบนี้เปลือกบาง
อ๋อ เทคนิควิธีการดู
ใช่ พ่อค้าชอบ
ว้าว ทุเรียนเปลือกบาง พูใหญ่ เนื้อเยอะ แบบนี้ลูกค้าก็ต่อคิวซื้อกันเป็นแถวเลยใช่ไหมล่ะคะคุณลุง
คุณลุงคะเดี๋ยวหนูให้คุณลุงย้ำวิธีการฉีดวิธีการพ่นอีกทีหนึ่งอย่างตอนแรกนะคะ ช่วงแรกที่เราไปดูนะคะ ตรงนั้นคือ 20 ไร่ คุณลุงใช้เพียวผงกับเพียวเอ็กเนี่ยอยากให้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเทคนิคฝากเกษตรกรว่าของคุณลุงเนี่ยมีเทคนิคยังไงบ้าง อย่างในส่วนของการทำใบ
มี
คุณลุงใช้ยังไงบ้าง
อ๋อ ทำใบน้ำ1,000 ลิตรก็ใส่ไป7 ซองถึง8 ซอง
จ้ะ
แล้วก็ถ้าเราจะบวกฆ่าแมลงทำมีตัวแมลงปนก็บวกยาฆ่าแมลงไปหน่อยนึง
ตัวเพียวเอ็กบวกไป
1,000 ลิตรอ่ะ แค่นั้นแหละ
อ้าว แค่นั้นแล้วอย่างถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงของที่ว่าเขาเริ่มมีดอกทำดอกทำผลอย่างเงี้ยคุณลุงใช้ตัวไหนบ้าง
มันรอพลาช่วงออกดอกอ่ะเราฉีดได้ตลอดไปเวลาใกล้ดอกจะบานเงี้ยเริ่มมีกลิ่นหอมปั๊บหยุดเลย
อืม
หยุดฉีดเลยจนฟ้านู่นจนฟ้าจะติดลูกหางขึ้นหางแย้หยางแย้ไม้ ถึงค่อยไปฉีดอีกรอบหนึ่ง
ถึงไปฉีดอีกรอบหนึ่ง
ทีนี้ฉีดต่อเนื่องไป
โอ้
เลย กระทั่งตัดณกำหนดวันตัด
โอ้โหอันนี้คือเป็นเทคนิคแต่บอกว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ลับก็คือสามารถนำไปใช้ได้เดี๋ยวนะคุณลุงหลังจากที่ใช้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ7วันประมาณ7วันฉีดทีนึงก็คือ7วันฉีดทีนึง2รอบก็ประมาณอยู่ที่15วันเห็นผลแล้วแบบนี้ค่ะหลังจากที่ใช้แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณลุงบอกว่าใบมันเขียวขึ้นมันดีขึ้นแล้วคนที่เขาเห็นเนี่ยเขามีมาถามบ้างไหมใช้อะไร
เขามาถามบางทีเราก็หวงเทคนิคของเรา
<laughs> แล้วไม่
ธรรมดา
แล้วมีแบบแอบกระซิบไหม
<laughs> เพราะเราไม่อยาก <laughs> โอ้ยง่ายเพราะไม่คู่แข่งโอ้ยง่ายเพราะไม่คู่แข่ง
ว่ามีคู่แข่งนะ <laughs> คู่แข่งนะ
อยากจะทำให้เหนือเขาอ่ะ
อืม
เขาก็สนใจเขาวิ่งผ่านมาเขาสนใจกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าใช้ปุ๋ยอะไร
ค่ะ
ถามไม่หมดแหละ
แล้ว
บอกปุ๋ยทำเอง
ไม่ยอมบอกว่างั้น
<laughs>
<laughs> อุบไว้ใช่ไหมอุบไว้ใช่ไหมเดี๋ยวมีคู่แข่ง
ใช่ เอาเพราะว่าบ้านไก่เรือนเคียงเพราะว่าเราบอกเขาก็ไปแยกตำแหน่งเราบอก
<laughs>
ของแบบนี้ใครเขาบอกกันง่ายๆจริงไหมคะคุณลุง แต่วันนี้เนี่ยรู้กันทั้งประเทศแล้วนะคะ
ลูกบ้าน
ลูกบ้านอ๋อ
ใกล้ๆที่เราจะแบ่งเอาไปให้
อ๋อ
เอาไปลองดู แต่ห้ามไปใช้ของอื่นนะ
โอ้โหสุดยอดมากมีแบบเอาไปแบ่งลูกบ้านแล้วก็มีบอกว่าห้ามไปใช้ของอื่นด้วย
ใช่ไม่รู้ไหมคุณภาพมันเป็นไง
อืมยอดอันนี้คือเทคนิคเพราะอย่างที่คุณลุงใช้เองก็คือเหมือนที่คุณลุงบอกว่าพอเวลาเราใช้ก็คือเราต้องการอยากจะรู้ว่ามันเห็นผลเป็นยังไงก็
ของไม่ว่าของอะไรอ่ะเราจะใช้ปั๊บเราต้องยึดตัวนั้น
ใช่ไหม
แล้วมาเปรียบเทียบกัน จะใช้ได้จังว่าต้นโตต้นนี้ฉีดไอ้พวกนี้ไอ้นี่ต้นนี้ฉีดนี่ เอามาวัดกัน
อืมแล้วพอฉีดไปแล้ววัดไปแล้วคุณลุงคิดว่าเพียวใช้เพียวแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเอาความรู้สึกของคุณลุงหลังจากใช้มาแล้วเนี่ย
วัดคุณภาพกัน <laughs> <laughs> ผมใช้ผมก็ว่าดีอ่ะผมใช้ผมก็ว่าดีอ่ะ
แม่ใช้เองก็จะเห็นผลกับตัวเองแบบนี้ล่ะค่ะ ต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม แบบนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนกันล่ะคะ
คุณลุงคะก่อนหน้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เพียวเนี่ยเคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้ยี่ห้ออื่น มันแพงต้นทุน ของเขาก็ไม่สู้เก๊แต่ทีนี้ว่าการ ที่เราจะใช้ต่อ1,000 ลิตร
ค่ะ
น้ำ1,000 ลิตรมันเปลืองเงิน
อืม
มันต้องใช้หลายอย่างมารวมกัน
ค่ะ
แล้วมาพอเรามาทดลองใช้เพียว ก็เลยใช้ได้ผลก็เลยประหยัดฟ้า เลยหันมาเอาจุดเอาไอ้บริษัทนี้
ก็คือประหยัดด้วยแล้วก็พอใช้แล้ว
ใช่แล้วคุณภาพก็ได้ผล
โอ้โหอันนี้ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์เพียวค่ะตรงนี้เนี่ยประทับใจอะไรในเพียวคะหลังจากที่ใช้มาใช้
ประทับใจ ได้ผลผลิตดีใบดี คือ น้ำหนักถ้าเราฉีดบ่อยตอนเป็นลูกน้ำหนักดี
แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึงเนี่ยประทับใจเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่ามี10คะแนนคุณลุงให้เพียวกี่คะแนน
9.5 พอ
อ่ะแล้วอีกติ่งหนึ่งอ่ะ
ก็เก็บไว้ไง
อ๋อ
เก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
อย่าให้หมด
โอ้โหได้เลย
ให้หมดเดี๋ยวจะ
<laughs> มี
ให้คนอื่นเขามั่ง
อ๋อมีแบ่งให้คนอื่นเข้ามาโหนึกว่าจะให้หนูทั้งหมดเลยแต่ว่าวันนี้
<laughs> ให้แค่ 9.5 อะ
อ๋อได้แต่วันนี้
โอ้ 9.5 ก็เป็นแชมป์แล้วนะ
โอ้โห น่ารักที่สุดและที่สำคัญนะวันนี้เนี่ยนอกจากมาพูดคุยกับคุณลุงแล้วค่ะหนูยังมีของฝากค่ะเป็นของฝากจากผลิตภัณฑ์เพียวมาฝากด้วยนะนี่เล
ดีดีดี
ย ไม่แน่ใจว่าได้ลอง
น่าจะเอามาเยอะๆเลยไม่ต้องซื้อ
<laughs>
ไม่ต้องไปซื้อมา
ได้ลองใช้หรือยังซุปเปอร์เพียวตัวใหม่ค่ะเป็นวัคซีนกับวิตามินั
ตัวนี้ย ง
นี่เลย
น่าจะเอาเป็นโหลอ่ะ
น่าจะเป็นโหลใช่ไหม
ใช่น่าจะเอามาแจกเป็นโหลจะได้ทดลองหมดโหลนี้แค่โอ้ได้ผลไว้เลย
นี่ อันนี้นะ1 ขวดผสมน้ำได้อยู่ที่1,000 ลิตรเลยค่ะคุณลุง
พันลิตร
ใช่อันนี้หนูมอบให้คุณลุง2 ขวดเลยซุปเปอร์เพียวมันจะเป็นตัวที่เป็นวัคซีนกับวิตามินอยู่ในขวดเดียวกันค่ะคุณลุงยังไม่หมดยังไม่หม้
โอ โคโต
ดยังมีอีกคุณลุงใช้อัน
นี่เอาไคโตซานเขามาผสมด้วยเหรอ
สกัดจากปลาทะเลน้ำลึก
ใช่ไคโตซานเขาก็ไม่เบา
นี่เลยค่ะยังมีอีกคุณลุงใช้ตัวนี้อยู่ด้วยใช่ไหมเพียวเอ็กอีก5 ซองไปเลยจ้า และยังไม่พอค่ะวันนี้เรามีเสื้อมาให้คุณลุงด้วยอีก1ตัวค่ะสี
มันน้อยไปคนงานตั้ง 6 คน
น้อยไปคน เดี๋ยวส่งมาเพิ่มเดี๋ยวส่งมาเพิ่มนี่เลยสีนี่เลย
คนงานผม 6 คนอ่ะเห็นไหมที่สายเสื้อ
โอ้หนูเห็นแล้วใส่เสื้อของเพียวทั้งนั้นเลยด้านหลังนี่เลย เดี๋ยว
บอยส่งมาเยอะๆนะ
ไม่พอใช่ไหม ไม่พอใช่ไหม <laughs> นี่เลยค่ะนี่เลยอ่ะคุณลุงขาช่วงท้ายนี้ค่ะอยากฝากให้คุณลุงฝากถึงเกษตรกรที่รับชมกันอยู่ตอนนี้หน่อยว่าเขาอยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เพียวแต่แบบเอ๊ะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงฝากหน่อย อ่ะหนูช่วยถือก่อนหนูช่วยถือ
เขาไม่กล้าไงเขาตัดสินใจแน่
หนูช่วยถือก่อน
เพราะว่าถ้าเขาเห็นนะผมใช้ตัวนี้นะแล้วก็ออกโทรทัศน์นะ
ค่ะ
ตัดสินใจ เขาตัดสินใจมาตามผมกันเยอะเลยละ
อ่ะตอนนี้ค่ะหมดเวลาหมดแล้วแหมวันนี้มีความสุขจริงๆเลยที่ได้มาพูดคุยกับคุณลุงในวันนี้คุณลุงคะถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาให้ใช้ยี่ห้ออื่นจะใช้ไหมคะ
ไม่ใช้
อย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
อย่างนี้ต้องเพรียวอย่างนี้ต้องเพรียว
เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องเพียว